สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้อยู่กับ ทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างครับ อยู่กับงาน ปูยางมะตอยชั้นแรกครับ ชั้นแรกเขามีชื่อเรียกอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้ <laughs> ชื่อศัพท์ภาษาอังกฤษครับ มี FC มาคอมเมนต์อยู่ว่าชั้นแรกชื่อชั้นอะไร ก็ใช้ รถปู2คันพร้อมกันนะผู้ชมนะ โอ้ อันนี้ใช้เป็นล้อยางผู้ชม น่าจะเป็นของโวเกล ไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกไหมนะครับผู้ชมรุ่นยี่ห้อโวเกล ก็เป็นรุ่นซูเปอร์ 8103-2 ครับ ความร้อนก็อยู่ประมาณสัก อยู่จุดเดือดท่านผู้ชมนะประมาณสัก100 กว่าองศาครับ ค่อนข้างที่จะร้อนนะสำหรับ รถปูยาง เอาเดี๋ยวเรารอ แกถอดลูกพ่วงก่อนครับ ถอดลูกพ่วงแล้วก็ เอามาปูอีก <laughs> พี่ไอ้คันนี้มันยี่ห้ออะไรครับโวเกลหรืออะไรครับพี่ชื่อยี่ห้อ อะไรนะพี่
เวอร์เกนครับ
เวอร์เกนอ๋อ ยี่ห้อเวอร์เกนนะผู้ชมนะโอ้ผมเรียกผิดเป็นโวเกลไปได้ยังไง อ๋อ เอาอันนี้นี่คือตัวลูกนะผู้ชมตัวลูกปูมาจากตรงนั้น มาถึงตรงนี้ อันนี้คือตัวลูก ส่วนตัวแม่ครับ ส่วนตัวแม่ก็จะมาปูต่อตรงนี้ ให้มันไปพร้อมๆกัน โอ้เป็นรถปูของเวอร์เกน ก่อนหน้านี้เคยเจอของอภิสดาควันครับเป็นซูมิโตโมนะ อันนี้ก็เป็นรถ บดสั่นสะเทือนครับของแฮม ก็เป็นรถสำหรับบดยางมะตอยโดยตรงเลยนะครับ มีระบบน้ำหล่อลื่นไม่ให้ตัวยางมะตอยติด เอา กลางแล้วผู้ชมกลางแล้ว คือระบบการปูยางมะตอยนี่มันดีตรงที่ พอปูเสร็จบดอัดเสร็จ พอความร้อนมันคลายตัวไปกลายเป็นความเย็น สามารถเปิดใช้งานได้เลยครับคุณผู้ชม รถสามารถวิ่งผ่านได้เลยนะ โดยที่ไม่สร้างความเสียหายให้ พื้นยางมะตอยนะครับ เอา เดี๋ยวรถ คันนี้นี่เป็นตีนตะขาบนะผู้ชม โอ้ล้นล้นล้น เดี๋ยวเจ้าปูยางนี่มันจะดันครับดันเขามีหน้าที่ดันด้วย ดัน10 ล้อ12 ล้อไปหรือว่าดันรถพ่วงไปนะครับ มี2 คันคุณผู้ชมคันหนึ่งเป็นล้อยางอีกคันหนึ่งเป็นล้อตะขาบ หรือว่าเป็นล้อแท็กนะ น่าจะขึ้นดำสูงไปไหมนี่ ยางไหลลงไวนะครับ เอาเดี๋ยวเราดูไกลๆเพราะว่าเข้าไปใกล้เนี่ยมันมีความร้อน สำหรับงานปูยางเองก็ บางส่วนนะผู้ชมนะบางส่วนครับประมาณ น่าจะประมาณกิโล2กิโลก่อนครับ งานปูยางก็ยังเป็นบางส่วนอยู่ครับยังไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็ รถค่อนข้างเยอะนะผู้ชม เยอะอยู่พอตัวเลยครับทั้ง รถบดรถ12ล้อ10ล้อ ก็ขอบคุณทางทีมงานครับที่อนุญาตหรือว่าเอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพลเข้ามาถ่ายทำคลิปได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก็ค่อนข้างใจดีแล้วก็น่ารักทุกคน ก็จะคอยวัดดูอุณหภูมินะครับว่า ความร้อนยังคงได้ที่ไหมนะครับ ก็หมดแล้วครับคุณผู้ชม พ่อเดี๋ยวมันมีสายไฟ ก็เลยเดี๋ยวเอาดำลงก่อน ปึ๊บปึ๊บ เอาคนขับจะคอยสังเกตครับจะคอยสังเกตตรงโซ่ให้ตรงกับเส้นขาว ก็คือสังเกต mark นะครับ อ้าว หมดแล้วครับผู้ชม โอ้คันนี้เป็นซูเปอร์ 1900-2 นะผู้ชมนะ ของโบเก้น ก็คงจะต้องรอ โอ้ เดี๋ยวดู roller หน่อยครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว ใช้เป็น roller 10ตัวนะผู้ชมนะไม่มี carrier ด้านบนนี่ไม่มี carrier ไม่มี roller รองรับครับมีแต่ด้านล่าง โอ้ ร้อนมากผู้ชมเอ้ยร้อนสุดๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู เจ้ารถบดกันต่อครับ คือถ้าเกิดว่าเอาไข่มาใส่นี่ สุกเลยครับผู้ชม ความร้อนเข้านี่ ไข่สามารถสุกได้สบายเลยครับ เอา อันนี้ก็มีแฮมนะผู้ชม โอ้ไม่ใช่ระบบปรับอากาศครับเป็นแอร์ธรรมชาติ น้ำที่ตกลงจากตัวรถบดนะครับลงสู่พื้นยางมะตอยถึงกับเดือดฟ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 อดเลยนะผู้ชมนะ เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะจัดให้ชมสัก15 นาทีนะครับยาวๆไปเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันสักก่อนนะครับ เราจะได้เห็นการทำงานหรือว่าการปูทางยางแบบ เต็มตาเต็มใจนะ คือกว่าจะได้ใช้ยางมะตอยหรือว่าจะได้ใช้ผิวจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะทำยากนะผู้ชมนะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำทางได้ไวที่สุดครับ เปิดใช้งานได้ไวที่สุด แต่ว่าเป็นวิธีที่ ใช้งบประมาณเยอะที่สุดนะ ในเรื่องของเครื่องจักร ในเรื่องของวัตถุดิบครับ ค่อนข้างที่จะต้นทุนสูง ก็เรียกร้องตามคำขอของ FC ครับบอกว่าอยากเห็นงานปูยางของทีมงานบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้าง ผมก็เลย จัดให้ครับผู้ชม เสียงนี่ฟัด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 เลยผู้ชมเอ้ยมันเดือดครับเสียงน้ำมันเดือด เอา ก็จบแล้วครับ เรา เอา เดี๋ยวเราดูรถบด7ล้อ9ล้อกันต่อครับ คือบดอัด อันนี้คือบดอัดเฉพาะส่วนนะ บดอัดแน่นบดอัดเฉพาะส่วน โอ้อันนี้เป็นรถบดยี่ห้อ วัตานาเบะครับวัตานาเบะ อันนี้ก็เป็นของไดนาแพ็ค แล้วก็ตอนนั้นก็น่าจะเป็นของซาไกหรือเปล่า เอาก็รับชมกันต่อคลิปหน้า EP หน้าคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับ